ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขายไอดีเกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น ฟูลทีม 21 New Generation นะครับหรือ 21NG นั่นเองนะครับนะก็ทีมนี้เป็นทีมที่มีแบบดาวรุ่งที่แบบฟอร์มร้อนแรงเยอะแยะเลยนะตัวแบบใหม่ๆที่คือบางตัวมีแค่ปี Live ไงไม่มีปีแบบปี top เลยก็ปีนี้ก็ถือว่าเข้ามาก็ถือว่าดีเลยนะ 21NG นะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูนักเตะในทีมกันนะว่า ฟูลทีม 21NG จะมีใครบ้างนะครับ ไปดูกันปะ โอเคก็นี่เลยนะเป็น ฟูลทีม 21NG นะก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็ มีแต่ตัวดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะตัวอินดี้ทั้งนั้นเลยนะครับนะไม่มีตัวไหนที่แบบเป็น meta เลยนะครับนะก็ ถือว่าเล่นได้นะจริงๆเพราะว่ามันบวก5ทั้งทีมแล้วครบด้วย FP ไม่เกินด้วยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มรีวิวที่กองหน้าก่อนนะครับออสซอนเอดูอาร์นะครับกองหน้าคริสตัลพาเลสนะครับก็ ฟอร์มกำลังดีเลยนะสำหรับออสซอนเอดูอาร์นะครับพลังแฝงปีนี้นี่เยอะมากนะ finesse shot long shot นี่คือมันของต้องใช้นะแล้วมันมีด้วยนะถือว่าดีเลยนะครับ เลี้ยงบอลผ่านนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเอดูอาร์นะครับ แล้วก็กองหน้านี่คือส่วนสูง187หนัก83นี่ถือว่าดีเลยนะแบบเบียดได้อะไรได้นะครับ5ดาวให้ด้วยนะบวก5นะครับ เนี่ยความเร็ว speed ต้นแข็งแกร่งนี่ก็ถือว่าเยอะเลยนะเอดูอาร์นะครับ น่าสนใจนะ ราคาก็ 2,000 นะจริงๆมัน bug อยู่นะตัวนี้ <laughs> ตัวต่อมานะครับคริสตัลพาเลสเหมือนกันนะติดเยอะเหมือนกันนะคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จริงเวลไม่ตันนะจริงๆถ้าเวลตันต้องคือบวก6นะครับ ก็ stat ประมาณนี้เลยนะพลังแฝงนี่อย่างกับเดอะบอยนะครับนะแต่แค่เป็นเดอะบอยที่ไม่สองเท้านะครับ <laughs> นะ early cross finesse shot long shot playmaker เลี้ยงบอลผ่านนี่คือ เป็นพลังแฝงกลางรุกเน้นๆเลยนะตัวนี้นะ และดูพลังนี่คือถ้าเวลตันนี่คือเลี้ยงบอลคุ้มบอลนี่115คล่องตัว116เลยนะ ความเร็วก็ขึ้น110นี่ก็ไม่น้อยนะเรื่องการยิงไกลการส่งไกลจบสกอร์นี่ถือได้เลยนะการลักเกอร์นะโคตร แม่งฟอร์มตั้งแต่อย่างนี้ไงถึงติดทีมชาติอังกฤษนะ ยุคปัจจุบันนะครับนะการลักเกอร์นะ ราคาก็บวก5ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นล้านจริงๆราคาแม่ง bug นะครับจริงๆมันไม่ถึงหรอกนะ <laughs> โอเค มาที่ปีกสองข้างนะครับผมเอเบเรชิเอเซ่นะครับกับเปโดกอนคาเวสนะครับก็ตัวก็กอนคาเวสนี่มันเป็นกึ่งกึ่ง meta นะเพราะมันสองเท้าด้วยก็เลยเลือกมาเนาะแล้วก็เอเซ่นี่ก็เป็นปีที่ จากปี Live แล้วมาเป็นปีนี้ปี top เลยนะก็เลยน่าสนใจนะเลยเอามาลองเล่นดูเนาะ พลังสองคนก็ประมาณนี้นะกอนคาเวสนี่จบสกอร์ไป120แล้วนะเรื่องการยิงนี่คมอยู่แล้วสองเท้าด้วยนะ เอเซ่ก็ความเร็วคล่องตัวนะเลี้ยงบอลประมาณนี้นะเอเซ่นะ พอจบได้อยู่นะครับ พลังแฝงก็มี long shot เหมือนกันนะทั้งคู่นะครับผมเลี้ยงบอลผ่านด้วยนะครับ ราคาเอเซ่ก็ 2,000 ล้านนะ bug เหมือนกันกอนคาเวก็ bug นะครับ 2,000 ล้าน ไม่รู้ bug หรือเปล่าน่าจะ bug แหละ <laughs> มาที่กลางรับ 2 คนนะครับคูปไมเนอร์นะครับกับดักลาสลุยนะครับ2คนนี้กลางรับ ที่ถือว่าโอเคเลยไม่งั้นไม่เลือกมาแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็ดักลาสลุยนี่จากปีไลท์นะครับเป็นปีนี้เลยนะก็ถือว่าลองดูนะว่าน่าจะเก่งเปล่านะก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับดักลาสลุยนะครับ คูปไมเนอร์ก็มีปีอื่นปี top อยู่แล้วก็ปีนี้ก็มันพลังแฝงดีก็เลยเอามาเล่นนะ ก็ยิงไกลได้ทั้งคู่นะพลังการยิงไกลก็ถือว่าเยอะอยู่นะกลางรับนะเกมรับก็ stat เกมรับก็แน่นอยู่แล้วนะครับ พลังแฝงก็มี เนี่ย long pass long shot เหมือนกันนะ ก็เอามายิงได้ไอ้ดักลาสลุยนี่มี finesse shot ด้วยนะครับ ก็ยิงไกลกันได้อยู่นะสองคนนี้ ราคาก็800 ล้านนะคูปไมเนอร์นะครับดักลาสลุย 2,000 นะก็ bug นะครับ แบ็กสองข้างนะครับเป็นนูโน่เมนเดสนะกับลิฟลาเมนโตนะครับนูโน่เมนเดสปารีสนะลิฟลาเมนโตเซานะครับก็ พลังได้นะสองคนนี้ความเร็ว speed ต้นนะเรื่องการเปิดบอลการเข้าสกัดนี่ได้อยู่แล้วนะสำหรับแบ็กสองข้างนะตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่า ความเร็วเยอะนะครับประมาณนั้นนะ ก็พลังแฝงประมาณนี้นะ นูโน่เมนเดสมีเลี้ยงบอลเร็วด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่800นะนูโน่เมนเดสลิฟลาเมนโต 2,000 bug กองหลัง2คนนะครับ เวสลีย์โฟฟาน่านะครับกับเดมิรอลนะครับโฟฟาน่ากับเดมิรอลนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ190นะเลยเลือกมาเป็นคู่นี้แล้วก็ความเร็วได้ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเลยเลือกมาเป็นคู่นี้แล้วกันนะครับ พลังข้างในนี่ได้เลยนะความเร็ว speed ต้นเยอะนะครับเรื่องความคล่องตัวก็ได้อยู่นะขึ้น100อยู่นะ เกมรับก็แน่นอยู่แล้วนะครับสองคนนี้นะ พลังแฝงก็มีเข้าปะทะได้ดีทั้งคู่นะก็เลยเลือกมาด้วยนะตัวใหญ่แล้วก็มีเข้าปะทะได้ดีนะครับ เดมิรอลนี่มี header ด้วยนะครับ ราคาโฟฟาน่าก็ 1,700 นะเดมิรอก็800นะครับประมาณนี้เนาะ ผู้รักษาประตูนะครับอิลันเมสลิเย่นะครับก็เก่งนะเพราะมันตัวใหญ่นะมันจริงมันมี2คนนะแรมเดลกับเมสซิเย่นะเอาเป็นเมสซิเย่แล้วกันนะครับแรมเดลมันตัวเล็กนะเรื่องการเล่น rank จริงๆนี่คือแบบต้องประตูตัวสูงๆใหญ่ๆไปก่อนนะมันจะได้แบบว่าเซฟได้เนาะ แล้วปีนี้เป็นปี top ของเมสซิเย่ด้วยนะก็น่าจะเหนียวอยู่นะครับ พลังแฝงก็ถือว่าดีเลยนะออกมาสกัดบอลโจรปาไกลนะครับนะ long pass ด้วยนะครับ ราคาก็ 1,400 นะเมสซิเย่เนาะ bug เหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้นะ11ตัวจริงนะครับในทีมนี้จริงๆมันกองหน้าก็วาลาโฮวิดนี่จริงๆ มันมีเคยมีแล้วนะก็เลยไม่เอาไปลงแล้วกันนะมันบวก3ด้วยนะเอาเป็น เอดูอาร์นี่แหละดีแล้วเนาะ นะครับ ตัวที่แบบใหม่ๆเลยนะเล่นตัวใหม่ๆดีกว่านะน่าเล่นมากกว่านะ ก็สำรองเนี่ยวาลาโฮวิดนะครับปีนี้บวก3ก็เอามาลองเล่นดูนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับวาลาโฮวิด นะจริงมันมีปีอื่นที่ top กว่านี้ 22 TY มั้งน่าจะใช่นะ แล้วก็นี่เลยแพสซันดาก้านะจากปี Live มาเป็นปีนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะเร็ว2เท้าด้วยนะตัวก็ไม่เล็กมากนะตัว183ตัวใหญ่อยู่นะครับดาก้า นะครับผม อันนี้ก็ไฮดาร่านะก็ตีมาลองเล่นดูก็ใช้ได้นะมีความเร็ววิ่งสกัดแบบทรงคล้ายๆพวกเอสเซียงพวกกองเต้พวกนี้ นะครับผม เป็นก็อดฟรีนี่ถือว่าเก่งเลยนะตัวนี้นะก็อดฟรีเล่นแบ็คได้ด้วยเล่นหลังได้นะ แบบว่าแบ็คขวาหัวตกก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้นะ FP มันเฉลี่ยพอๆกันอยู่แล้วนะ18 17อยู่แล้วนะ ก็อดฟรีนี่ก็ความเร็วได้มีเข้าปะทะได้ดีตัวใหญ่ด้วยนะครับ183หนัก80นะครับก็อดฟรี ราคาก็พันล้านนะใช้ได้อยู่ แล้วก็ประตูเป็นแรมเดลบวก4นะครับก็สำรองแล้วกันเพราะเมสซี่เย่ดูทรงมันน่าจะดีกว่านะตัวใหญ่กว่านะแรมเดลก็ปีนี้ก็ พอได้นะปฏิกิริยาเยอะ stat เยอะนะครับได้อยู่นะ ราคาบวก4ก็ 4,000 ล้านก็บัก <laughs> นะ ประมาณนี้ก็คือจริงๆขาดพวกไอ้ตัวใหม่อย่างเอมิลสมิธโรนะตัวใหม่ที่มันเข้ามานะจริงๆมันสองเท้าเล่นแทนเอเซ่ก็ได้นะแต่ว่ามันหาไม่ได้นะแล้วมันแพงด้วยนะเอ็มไม่มีซื้อก็เลยเอาเป็นเอเซ่แล้วกันเอเซ่ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะ จริงๆสมิธโลก็เก่งกว่านะแต่เอเซ่นี่แหละนะ โอเคค่าทีมก็อยู่ที่ประมาณ 36,000 นะครับ ก็ราคามัน bug กันจริงๆไม่ถึงขนาดนี้หรอกนะ ประมาณนี้นะ team color นะครับ Single Club ของปี 21 NG ก็จะได้ OVR บวก3ความอึดบวก3นะครับก็ประมาณนี้แหละปี Single Club ก็จะให้อยู่แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวไปดูกันที่แท็กติกทีมกันนะ ใช้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะกาลาเกอร์นะครับ กาลาเกอร์นี่ยิงไกลดีอยู่นะตัวได้อยู่ เดี๋ยวไปดูบทบาทนักเตะกันกัปตันทีมว่ากาลาเกอร์เลยนะครับลูกโทษก็เอดูอาร์ไป เตะมุมก็กอนคาเวสแล้วกันฟรีคิกนี่เอเซ่ยิงดีนะ112เลยนะ stat ฟรีคิกถือว่าได้อยู่ก็เอเซ่จัดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ ฟูลทีม 21 NG กันนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ ฟูลทีม 21 NG กันนะครับก็ช็อตนี้ครับตัดเกมได้แล้วขึ้นเกมมาที่กอนคาเวสครับมาเอดูอาร์ ดึงกลับหลังมาว่าไงครับแล้วกอนคาเวสทำช่องลูกนี้หลุดมาเท้าซ้ายก็โลเข้าไปครับผมนะกอนคาเวสนี่คือข้อดีคือมันสองเท้าเลยนะปีนี้นะถือว่าแบบเป็น 21 NG ที่เป็น meta ได้เลยนะเพราะมันสองเท้าพลังแฝงดีด้วยนะกอนคาเวสนะครับ ช็อตต่อมาครับขอยัดมาตรงนี้พลาดครับผมมาที่กาลาเกอร์จะคึงโดนแย่งไปเหมือนกันได้ที่เอเซ่ กาลาเกอร์ไหลต่อกอนคาเวสตรงนี้เลยก็หายเหมือนกันครับผมโอ้โหเปโดกอนคาเวสนะครับ เป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดใน 21 NG แล้วมั้งเพราะแบบพลังยิงได้สองเท้าด้วยออกกึ่งกึ่ง meta เลยตัวนี้ นะครับยิงแรงยิงดีด้วยนะซ้ายปั่นได้หมดนะครับสองเท้านะครับ มาแล้วช็อตนี้เขาจ่ายพลาดอีกแล้วครับกอนคาเวส ไหลมากาลาเกอร์แล้วจ่ายตัดหลังให้เอดูอาร์ครับเอดูอาร์ม้วนเข้ามาหนึ่งทีแล้วย้อนมากาลาเกอร์ยิงติดบล็อกแต่เอดูอาร์ก็ยังซ้ำไปได้ครับผมลูกนี้นะสวยงามนะครับ ปฏิกิริยาเยอะนะตัวนี้นะคือเอดูอาร์นี่เป็นกองหน้าที่หน้าไม่เหมือนนะแต่ AI โคตรดีเลยนะแบบทำ AI มาดีมากเรื่องการยิงการแบบว่าปฏิกิริยาอะไรเงี้ยนะจบสกอร์การหาช่องนี่คือดีเลยนะเอดูอาร์นะครับ มาช็อตต่อมาครับ ขึ้นเกมตรงนี้ปาดมาแล้วเบนกอตฟี่จิ้มครับผมเสียบอลไปแล้วแล้วได้ส่วนครับเอเซ่ เอเบเรชิเอเซ่ครับมาที่กาลาเกอร์แล้วทะลุมาเอดูอาร์ครับดูหาช่องดีมันหาช่องดีมากเลยนะ แล้วล็อกก่อนครับมาที่กาลาเกอร์ไหลมาถึงเอเซ่ดึงกลับหลังต่อมาถึงกาลาเกอร์โลเข้าไปครับผมโอ้โห คอนเนอร์กาลาเกอร์นะเนี่ย full คริสตัลพาเลซเอดูอาร์กาลาเกอร์แล้วก็เอเซ่เนี่ยคือโหดแล้วสามตัวนี้คือโหดเลยถ้าทำ full พาเลซปัจจุบันนะครับ ใช้ได้เลยนะสามตัวนี้นะคือเล่น stat ดีเล่นดีเลยนะ นี่กาลาเกอร์ก็โลเข้าไปตรงนี้ สวยงาม ช็อตต่อมาครับเขาขึ้นเกมมาเบนกอตฟี่ว่ายังไง กอตฟี่วิ่งไล่แล้วชนลูกนี้เซไปเลยอ้าวแต่เขายังได้อยู่ จ่ายติดแล้วมาที่กาลาเกอร์แล้วเอดูอาร์ทำช่องอีกแล้วครับผมเอดูอาร์ลูกนี้โลซ้ายก็เข้าเหมือนกันนะ โอ้โหนี่เห็นไหมมันเป็นตัวที่หาช่องดีหน้าไม่เหมือนแต่ AI โคตรดีเลยนะหาช่องดีมากและยิงคมด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงนะเอดูอาร์ มาช็อตต่อมาครับเอเซ่โยก่อนแล้วเอเซ่โยอีกทีหนึ่งแล้วแตะเข้าในไปแล้วเอเซ่หลุดมาริมเส้นแล้วจ่ายลูกติดขาครับแต่ยังได้เตะมุมอยู่ เอเซ่ก็เป็นอีกตัวที่ผิวมากเลยนะถือว่าโอเคเลย ไอช็อตนี้ดักลาสลุยโยนโค้งโค้งเอดูอาร์เต็มหัวอีกแล้วครับผมโอ้โห มันเก่งจริงๆนะตัวนี้นะ <laughs> ทั้งทีมเนี่ยเป็นกองหน้าเนี่ยเก่งเผื่อเก่งกว่าวาลาโฮวิดอีกนะตัวนี้นะเอดูอาร์นะครับ ไอช็อตนี้ว่าไงครับวาลาโฮวิด ดึงกำลังก่อนจ่ายไม่ได้ครับย้อนมาคุปไมเนอร์เอเซ่ไม่ได้ครับดึงกลับหลังก่อนครับบังไว้ ย้อนมาก่อนครับลิบลาเมนโตยัดเข้าในถึงคุปไมเนอร์ครับ ครึ่งแล้วแตะไปลูกนี้ยังไงโดนเบียดเซแต่วาลาโฮวิดชกมาได้ไหลเร็วมาถึงเอดูอาร์พลิกยิงเลยโอ้โห มันเป็นอย่างนี้นะมันคมยิงนะเฮ้ย มันแบบว่ามันเป็นตัวที่กองหน้าที่เก่งที่สุดในทีมนี้เลยนะ21NG นะครับออสตอนเอดูอาร์นะการยิงการอะไรมันดีมากการทำช่องมันดีด้วยความเร็วมีด้วยนะครับ โอ้โหตัวมันใหญ่187มันหม่งได้ด้วยนะโอ้โหยอดจริงตัวนี้ เก่งกว่าวาลาโฮวิดอีก นะ ต่อมาครับส่วนกลับครับวาลาโฮวิด ไหลมาเอเซ่แล้วเนี่ยทำช่องเอียนะเอดูอาร์ดูมันวิ่งนี่แล้วมันเร็วด้วยนะแล้วตรงนี้หักเลย หายเลยนะ คือมันโอ้โหนั่นแหละก็ตามนั้นนะคือมันคมอ่ะแล้วพลังแฝงคือ long shot คือยิงได้เลยอ่ะ เป็นตัวที่น่าไม่เหมือนแต่ AI โกงมากนะเอดูอาร์นะครับ <laughs> เหลี่ยมตรงนั้นเนี่ยส่วนมากพวก meta นี่จะยิงกันได้นะแต่ตัวที่ไม่ใช่ meta นี่ยิงยากหน่อยนะแต่ช็อตเมื่อกี้คือแบบ มันซัดตรงนี้เลยแล้วมันเข้าไปเลยไงมันสุดยอดจริง นะ แล้วช็อตนี้อีกฝั่งขึ้นเกมมาครับ ยังไง เข้าในมาตรงนี้จ่ายมาติดครับผมแล้วก็จะสวนอีกแล้วครับ กอนคาเวสแตะมาแล้วเอดูอาร์อีกแล้วครับผมทำช่องดีมากเลยแล้วหลุดมาความเร็วแซงแล้วก็ปั่นนิ่มๆเข้าไป นะ มันสุดจริงๆนะเอดูอาร์เนี่ยนะแม่งไม่ได้รีวิว21 NG แล้วรีวิวเอดูอาร์แล้วตอนนี้ <laughs> นะ ช็อตต่อมาครับ ยังไงจิ้มทันครับเดมิรอครับไอตัวนี้ก็เดมิรอก็ AI กองหลังดีนะจิ้มบอลดีนะแน่นด้วยนะครับ แล้วเอเซ่ลากขึ้นมาลูกนี้หาเพื่อนส่งอยู่ครับไม่มีใครส่งเลย มาที่วาลาโฮวิด ย้อนมาเอเซ่ลูกนี้ล้นครับยังได้ที่กอนคาเวสมาที่เอเซ่อีกทีนึง บังก่อนครับแล้วเปิดมาลูกนี้วาลาโฮวิดหม่งเข้าไปครับเปิดมาเข้าห่วงนี้ก็หายอยู่แล้วนะ ดูซานวาลาโฮวิดนะครับ หน้าการ์ตูนหมดเลยทั้งทีม <laughs> ส่วนมากจะเป็นหน้าการ์ตูนนะ นี่ครับหม่งเข้าไปครับวาลาโฮวิด และช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วครับ ไหลมาที่นูโน่เมนเดสครับ แล้วตัดหลังมาถึงเอเซ่ยังไงเบียดได้ด้วยครับเอเซ่โยกเข้าใน เอเซ่ว่าไงหลุดมาโยกอีกหนึ่งทีแล้วหลุดมาอีกหนึ่งครับแล้วย้อนมาเมนเดสติดแต่ยังได้ยิงตรงนี้ก็โลเท้าขวาเข้าไปเลยโอ้โห สุดยอดไปเลยนะเติมมายิงลูกนี้นะครับนูโน่เมนเดสนะสวยงามครับก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของฟูลทีม 21 NG นะครับก็ถือว่า คือมันไม่ค่อยเก่งมากนะแต่ว่าบางตัวมันก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นได้อยู่นะทีมนี้นะแต่ rank สูงนี่อาจจะเล่นไม่ได้นะเพราะบางตัวมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้นะครับใครที่ชอบใจนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.